หลวงปู่บุญพิมพ์เจ้าสัวเนื้อชินตะกั่วคือพิมพ์นี้เนี่ยบอกตามตรงว่าเก๋เยอะมาก เพราะอะไรนี่แหละ พระยอดนิยม นะครับไม่ใช่พระสากลอะไรอย่างที่ใครๆเขาบอกว่านี่ผมเล่นสากล มันไม่มีใครตอบได้หรอกครับเพราะว่าการทำหนังสือเนี่ยมันเพิ่งจะมาทำ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะใช่ไหม แต่ การสร้างพระแบบนี้เนี่ยเขาสร้างมาก่อนใช่ไหม ดูกระบวนการผลิต เออเนี่ย เป็นการ เทช่อใช่ไหมอ่าเขาเทช่อ มีการแต่งใบตรงตรงก้าน แล้ว ที่สำคัญคืออะไร นี่ มันยังมีค่าพายประหลอดให้เราเห็นน่ะ นะ เนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าเป็นพระสนามไปพระเก๊นะครับแต่ผมมองว่าเฮ้ย ไอเนื้อชินตะกั่วอย่างเนี้ย คนทำเก๊มันมันทำไหม เออผมไม่รู้นะว่าคนทำเก๊มันจะทำเนื้อชินตะกั่วออกมาไหมเพราะว่าเราเห็นแต่ว่าเป็นพิมพ์กีบบัวใช่ไหมแบบขี้นกเขาเป้าอ่ะ ใช่ไหม อ่าแล้วเราดูเนี่ย กระบวนการแบบนี้เนี่ย ที่บอกว่า หล่อโบราณ ใช่ไหมพื้นผิวมันจะเหมือนกับพระนั่งสัน อกไหล่ยกอ่ะใช่ไหม อ่า เห็นไหม เห็นรอยจานและอลังการดิ นะเนี่ยมี อุ แล้วก็มี รอยจานแบบนี้นะครับ มันลักษณะคล้ายรอยจานของหลวงปู่เพิ่มมากกว่าที่จะเป็นหลวงปู่บุญ นะ แต่ร่องรอยเห็นไหม ร่องรอยของเทหล่อใช่ไหมมันก็จะเห็นเนี่ยเป็นแบบนี้ จานแบบนี้เนี่ยมันเป็นรอยจานของหลวงปู่เพิ่มนะครับ เนี่ย พอเราเข้าใจว่าเออ บางคนเขาตีเก๊ไง